สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ หลังจากการรอคอยมาประมาณ สาม อาทิตย์นะ วันนี้นะฮะ TDS ก็ได้มีอัปเดตใหม่มาแล้วนะ ซึ่งเป็นอัปเดตที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยนะฮะ เป็นการ rework สองตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็เพิ่มระบบใหม่มาเพิ่ม ยู ไอ ใหม่ วันนี้ก็เลยจะมาสรุปกันนะฮะว่าอัปเดตใหม่มาเนี่ยมีอะไรเพิ่มมาบ้างนะ โอเคเป็นว่าไปเริ่มมาเลยนะฮะสำหรับวันนี้ โดยอัปเดตแรกนะฮะก็เป็นการเพิ่มฟังก์ชันที่ผู้คนเนี่ยรอมานานแสนนานแล้วนะฮะและชาวบ้านเนี่ยก็มีระบบนี้ประมาณ สอง ปีที่แล้วแล้วนะ ก็คือระบบ auto skip นั่นเองนะฮะคือเป็นการข้าม wave อัตโนมัติทำให้เราไม่ต้องมาเมื่อยนิ้วในการกดข้าม wave นะซึ่งคุณก็สามารถเปิดได้ในตั้งค่านะเนี่ยคุณจะเห็น auto skip อยู่เป็นว่ามาเปิดกันเลยดีกว่านะฮะเอ่อเอ่อเอ่อ auto skip ต้องมี game pass วี ไอ พี จะสามารถเปิดได้งั้นเหรอ สมกับที่เป็น อี เอ แห่ง Roblox จริงๆเลย แล้วก็อัปเดตที่สองนะฮะก็คือการเพิ่ม setting ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถลดกราฟิกของเกมนี้ลงได้นั่นเองนะทำให้มันจะ lag น้อยลงนะฮะซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการตั้งค่าที่แบบช่วยมากๆเลยนะโดยการที่อัปเดตใหม่วันนี้นะฮะเพิ่มมาแค่อย่างเดียวนะก็คือเราสามารถลดคุณภาพของทางเดินซอมบี้ได้ใช่ฮะแค่ทางเดินซอมบี้นะไม่ได้ลดเอฟเฟกต์ไม่ได้ลด map ไม่ได้ลดอะไรเลยนะแค่ลดทางเดินซอมบี้สงสัยเขาจะแบบเขาจะทำให้มันลดทั้ง map แหละแต่ว่าเออทำไม่ทันนะก็เลยเอาออกมาแค่ลดคุณภาพทางเดินซอมบี้ไปก่อนนะ และอัปเดตต่อมานะฮะก็เป็นการเปลี่ยน สาม ยู ไอ ใหม่นั่นเองนะ ยู ไอ แรกนะฮะก็คือ ยู ไอ ตอนโหลดเข้าเกมนะก็จะเปลี่ยนใหม่กลายเป็นแบบนี้เลยแล้วก็อย่างที่สองนะฮะเป็น ยู ไอ Skip Wave นะมันจะอยู่แบบว่าต่ำลงแล้วก็ทำให้กดง่ายขึ้นหน้าตาดูสวยขึ้นนะแล้วก็สุดท้ายนะฮะเป็น ยู ไอ ตอนแพ้แล้วก็ตอนชนะนั่นเองนะทำให้มันดูแบบว่า cool ขึ้นประมาณนี้ต่อไปนะฮะจะเป็นการอัปเดต ยู ไอ ในการวางตัวแบบใหม่นะก็คือปกติเนี่ยเวลาเราวางตัวนะฮะการกินพื้นที่ของตัวตัวหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นสี่เหลี่ยมนั่นเองนะแต่ว่าตอนนี้มันจะกลายเป็นวงกลมแทนแล้วนะฮะทำให้มันค่อนข้างที่จะกินพื้นที่น้อยลงทำให้เราสามารถวางตัวได้ติดกันมากขึ้นแต่มันก็แลกกับการที่มันจะดูยากขึ้นด้วยนะฮะเพราะมันไม่ได้แบบไม่ได้วงกลมเป๊ะๆนะเราต้องเว้นจากวงกลมอีกนิดหนึ่งอะเราถึงจะสามารถวางตัวติดกันได้นะถ้าเกิดไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะมันก็คล้ายๆเดิมแหละ แล้วก็อัปเดตที่ห้านะฮะถือว่าเป็นอัปเดตที่มีประโยชน์มากๆเลยนะก็คือการที่เราสามารถกด skill ของ tower จากระยะไกลได้นั่นเองนะก็คือเราไม่ต้องแบบไปกดที่ตัว tower ก่อนแล้วค่อยกด skill ได้แบบสมัยก่อนนะแล้วก็ระบบนี้นะฮะเหนือขั้นกว่า map อื่นนะก็คือถ้าเกิดคุณกดค้างเนี่ยมันจะบอกคุณด้วยนะว่า tower ตัวไหนคือเจ้าของ skill อันนั้นนะถือว่าเป็นระบบที่ค่อนข้างล้ำมากเลย แล้วก็อัปเดตต่อมานะฮะจะเป็นอัปเดตหลักๆของอัปเดตนี้แล้วนะก็คือเป็นการ rework ตัวของ Demo Man นั่นเองนะฮะก็เป็นตัวต้นเกมแล้วก็เป็นสายปาระเบิดนะซึ่งก็สามารถทำ damage splash ได้ค่อนข้างดี ซึ่งการ rework นี้นะฮะสิ่งแรกที่เปลี่ยนมาเลยนะก็คือตัวของเขานะฮะเขาจะไม่ปาระเบิดตามปกตินะแต่ว่าเขาจะต้องใช้เวลานิดนึงในการเล็งระเบิดก่อนจะปานะทำให้เขาจะตีช้าลงเล็กน้อยจากการเสียเวลาในการเล็งนะโอเคแล้วก็มาพูดถึง stat คร่าวๆของเขาเลยดีกว่านะก็เลเวลศูนย์นะฮะค่าวาง สี่ร้อย แล้วก็ damage สี่ อัตราการโจมตี สาม วินาทีนะ อันนี้ไม่นับเวลาเล็งนะทำให้เขาค่อนข้างจะปาช้ามากเลยนะ และด้วย damage เริ่มต้นที่มีแค่สี่นะฮะทำให้ถ้าเกิดคุณเอาไปปาใส่โหมด Mountain เนี่ยมันก็ถือว่าค่อนข้างไม่ได้ดีมาก แต่ถ้าเกิดคุณเอาไปลงโหมด Fallen เนี่ยเรียกได้ว่ายิ่งแล้วใหญ่เลยนะ ดูจากการปาของเขานะคือหลุดไปเลยอะซึ่งคุณจะต้องอัพไปเลเวลสองนะฮะคุณถึงจะสามารถ one shot ซอมบี้ในโหมด Fallen ได้นะ ซึ่งถือว่าค่อนข้างช้ามากเลยแหละ แล้วก็เลเวลสุดท้ายนะฮะเลเวลสี่ก็ใช้เงิน หกพัน นะ ถือว่าค่อนข้างถูกมากก็ราคารวมของเขานะฮะอยู่ที่ประมาณ แปดพัน ต่อตัวนะ ซึ่ง stat ก็ตามที่เห็นเลยนะฮะก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างปานกลางนะ ไม่ได้เก่งมากก็มี DPS เลเวลตันนะอยู่ที่ ยี่สิบแปด DPS ซึ่งอันนี้เป็นเอ่อ damage splash นะ เหมือนจะดูดีนะฮะสำหรับตัวของ Demo Man นะแต่ว่าสิ่งที่เป็นข้อเสียหลักของเขาเลยนะฮะคือเขามองไม่เห็นล่องหนนะคือไม่ว่าคุณจะอัพเขาไปเร็วเท่าไหร่เนี่ยเขาก็มองไม่เห็นเหมือนเดิมนะทำให้ขยะเหมือนเดิมนะฮะสำหรับตัวนี้ มาดูอัปเดตต่อไปกันดีกว่านะฮะ อันนี้น่าสนใจกว่าไอ้ Demo Man เยอะเลยนะ ก็คืออัปเดต rework ตัวของ Accel นั่นเองนะฮะ เป็นตัวที่ damage แรงที่สุดในเกมแล้วนะฮะ ณ ตอนนี้นะ คือแบบตอนแรกแพ้ Engineer ไป ตอนหลังก็กลับมาเหนือกว่า Engineer อีกแล้วนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนสร้างนะ โอเคก็ Accel นะฮะ โดน buff มาค่อนข้างเออเยอะนะ แต่ว่ามันก็มีข้อเสียเขาอยู่นะสำหรับ patch นี้ เอาเป็นว่ามาอธิบายกันก่อนเลยนะ อย่างแรกเลยนะฮะ Accel จะเปลี่ยนหน้าตาไปนะ สมจริงขึ้นประมาณนั้นนะ แล้วก็ Accel นะฮะเปลี่ยนระบบในการยิงใหม่นะ ก็คือปกติ Accel เนี่ยเขาจะยิงตามเวลาที่กำหนดนะ แบบว่าเลเวลหนึ่งเนี่ยสามารถยิงต่อเนื่องได้ ห้า วิแล้วก็ต้องกลับไปชาร์จใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้นะฮะเขาจะเปลี่ยนกลายเป็นหลอดความร้อนนะ ก็คือยิ่งตีเนี่ยหลอดนี่ยิ่งเพิ่มนะฮะ และถ้าเกิดมันเพิ่มตันเนี่ย Accel ของเรานะฮะก็จะร้อนนั่นเองนะ แล้วก็ต้องไป cooldown ปืนแล้วก็ชาร์จใหม่แล้วก็ยิงใหม่นั่นเองนะ ซึ่งยิ่งคุณอัพเข้าไปเร็วเยอะเท่าไหร่เนี่ยหลอดความร้อนนะฮะก็ยิ่งเต็มยากขึ้นเท่านั้นนะ โดยสิ่งที่ Accel Level สี่ นะฮะเปลี่ยนไปใน patch นี้นะ ก็คือ Accel เนี่ยตั้งแต่ level ศูนย์ยัน level สี่ นะฮะมีอัตราการโจมตีเท่ากันนะ ก็คือคนสร้างเนี่ยเขาเพิ่มเพียงแค่ damage แล้วก็เลเวลห้าเนี่ยก็จะตีเร็วขึ้นแล้วก็ damage เพิ่มขึ้น เรียกได้ว่า damage เนี่ยค่อนข้างเพิ่มเออค่อนข้างเยอะเลยนะ แล้วก็ปืนนะฮะสามารถรับความร้อนได้ถึง สามพัน หน่วยนะ ซึ่ง สามพัน หน่วยถามว่ามันนับยังไง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มันน่าจะเป็น damage นะ ก็คือแบบว่าถ้าเกิดคุณทำครบ สามพัน damage เนี่ย คุณก็ต้องมาชาร์จใหม่ แล้วก็ Accel patch นี้นะฮะ ราคาโดยรวมเนี่ยถือว่าแพงขึ้นอีกเล็กน้อยนะฮะ ก็คือราคาวางเนี่ยก็จะแพงขึ้นจาก สามพันห้าร้อย กลายเป็นเออ สี่พันสองร้อย นะ ซึ่งถ้าเกิดรวมทุกเลเวลรวมกันเนี่ยแล้วไปเทียบกับ Engineer นะฮะตอนนี้ Accel เนี่ยมีราคาอัพห่างจาก Engineer เพียงแค่ประมาณ สามพัน เองนะ ก็คือแบบเริ่มแพงใกล้กันขึ้นเรื่อยๆนะ โอเค แล้วก็มาคำนวณ DPS ของตัว Accel กันนะฮะ ก็ผมจะใช้วิธีคำนวณแบบบ้านๆเลยนะ ก็คือเอา หนึ่ง วินาทีนะฮะหารด้วยอัตราการโจมตีของ Accel ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง นะ และจากนั้นนะฮะคูณด้วย damage เรียบร้อยฮะแล้วคุณก็จะได้ DPS ทั้งหมด ห้าร้อย DPS อีกแล้ว ก็คือสมัยก่อนเนี่ย Accel มันก็ ห้าร้อย DPS นะ และตอนนี้มันก็กลับมา ห้าร้อย DPS อีกแล้วนะ หลังจากโดน nerf มาก็ นี่ก็คือเอ่อ Accel ใน patch นี้นะฮะ ก็คือมันตีแรงขึ้นแบบค่อนข้างเยอะเลยนะ คือจาก สามร้อยห้าสิบ DPS เนี่ย เพิ่มมาเป็น ห้าร้อย DPS แต่ว่า DPS นี้มีข้อแม้นิดหนึ่งนะ ก็คือด้วยระบบใหม่หลอดความร้อนใช่ไหมไอ้หลอดความร้อนเนี้ยมันจะทำให้ Accel เนี่ยมันยิงต่อเนื่องได้น้อยลงนะ ก็คือแบบมันจะยิงได้แป๊บเดียวมากขึ้นนะ คือปกติเนี่ย Accel patch เก่านะฮะแล้วตันเนี่ยเขาจะสามารถยิงได้เป็นเวลาตายตัวนะ ก็คือ ยี่สิบ วิหลังจากยิง ยี่สิบ วิแล้วก็ต้องไปชาร์จใหม่ แต่ว่า patch นี้นะฮะก็คือถ้าเกิดทำ damage ครบประมาณ สามพัน damage เนี่ยก็คือต้องกลับไปชาร์จใหม่นะฮะทำให้ Accel มันต้องชาร์จบ่อยขึ้นนะ แล้วก็ยิงได้สั้นลงประมาณนี้นะฮะ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยมันก็ทำให้ Accel นะฮะถือว่าเหนือกว่า Engineer ค่อนข้างเยอะเลยนะ ก็คือ Accel เนี่ยมันสามารถรับ buff Commander ได้ แล้วก็ราคาถูกกว่า Engineer แล้วยังจะสามารถวางได้เยอะกว่า Engineer ด้วย แล้วก็ damage ต่อตัวเนี่ยมากกว่า Engineer แล้วนะฮะ <coughs> ตัดเข้าสู่รายการสัมภาษณ์ของ Kaoxd กันนะฮะ วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกของ Engineer กันนะว่าเขารู้สึกยังไงกับการรับของ Accel ครั้งนี้นะฮะ ถึงแม้ Accel จะสามารถยิงได้สั้นลง แต่ว่าเขาก็มี damage มากขึ้นแบบมหาศาลเลยนะ แล้วก็เหนือกว่า Engineer ไปแล้วนะฮะในหลาย ๆ ด้านนะ สวัสดีครับคุณ Engineer คุณคิดยังไงกับอัปเดตนี้บ้างครับ ในเมื่อคุณราคาแพงกว่า Accel ตั้งสองเท่าในการซื้อในร้าน ยังไม่พอคุณยังราคาอัพแพงกว่า Accel ด้วย แถม damage หลักๆของ Accel ก็ยังสามารถมองเห็นล่องหนได้ด้วย คุณเหนือกว่าเขาแค่การกัน stun แล้วก็ตีตัวบินได้ นอกจากนั้นคุณก็ไม่เหนืออะไรกับเขาเลย คุณคิดยังไงครับ Engineer คุณจะอยู่ในเกมนี้ต่อไปทำไม แล้วก็อัปเดตที่ แปด นะฮะ เกือบจะอัปเดตสุดท้ายนะ ก็คือเป็นอัปเดตเพิ่ม skin ใหม่ ถามว่า skin อะไรผมก็ไม่รู้นะฮะ แล้วก็อัปเดตสุดท้ายนะฮะ อัปเดตที่ค่อนข้างถูกลืมนะ ก็คือคนสร้างนะฮะเขาปรับปรุงแอนิเมชันของตัว Electro Shocker นะ แล้วก็เปลี่ยนเสียงเขาใหม่ ซึ่งเออมันก็ไม่ได้มีผลมากนะ เพราะสุดท้ายก็ไม่ค่อยจะมีใครใช้เขาอยู่ดีนะ และนั่นก็คืออัปเดตทั้งหมดของ TDS ใน patch นี้นั่นเองนะ ก็ถือว่าเป็นอัปเดตที่ค่อนข้างเออดีอยู่มั้งนะ Accel มันเก่งกว่า Engineer อีกแล้วไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะทั้งที่ Engineer มันแพงกว่าด้วยซ้ำนะ รู้สึกว่าจะแบบเกลียด Engineer เป็นพิเศษนะ โอเคก็ถึงเวลาไปก่อนแล้วกันนะ ก็บ๊ายบายอะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับอัปเดตนี้นะ ก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้นะ แล้วก็ตอนนี้นะฮะช่องผมมีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะฮะ สามารถสมัครได้แล้ววันนี้ เริ่มต้นเพียงแค่เดือนละยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะ โอเคสำหรับเวลาไปก่อนจริงๆแล้วบ๊ายบาย